ทีนี้หนึ่งในข้อเรียกร้องของทางกลุ่มพลเมืองต่อต้าน Single Gateway ก็คืออยากจะให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกมติการประชุมสนชเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ผ่านวาระไปแล้วสำหรับร่างพรบคอมพิวเตอร์เรื่องนี้เมื่อวานนี้เนี่ยรองประธานสนชคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยออกมาบอกเลยนะคะว่าคือพรบมันผ่านการพิจารณาของสนชไปแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อประกาศบังคับใช้ค่ะมันก็เป็นดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีว่าจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรแต่ทีนี้ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับร่างพรบนี้เนี่ยคุณสุรชัยเสนอตัวเลยนะคะบอกว่าขอเป็นคนกลางคือถ้าประเด็นไหนที่มองว่าไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเนี่ยก็ให้แจ้งมาค่ะคือแล้วก็อยากจะให้กฎหมายเนี่ยมันผ่านไปเรียบร้อยก่อนคือประกาศใช้เป็นกฎหมายออกมาก่อนแล้วถ้าหากว่าส่วนไหนที่มองกันว่ามันละเมิดส่วนไหนที่มองกันว่ามันไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกต้องก็ค่อยเสนอความเห็นมาอีกทีนึงแล้วก็เป็นการแก้กฎหมายในภายหลังก็คือขอแก้ไปยังกระทรวงดีอีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือจะเสนอไปที่สนชก็ได้โดยตัวคุณสุรชัยเนี่ยยินดีจะเป็นสื่อกลางให้
ครับท่านบอกว่าดีกว่ามาโจมตีกันแบบนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายที่สำคัญท่านบอกด้วยว่าให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าตรงไหนที่มองว่าเป็นการละเมิดและเอาจุดนั้นมาคุยกัน
ค่ะส่วนคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงมาตรา สี่สิบสี่ ที่เรียกร้องกันว่าให้นายกใช้เพื่อยกเลิกร่างกฎหมายพรบคอมเนี่ยนะคะคุณวิษณุบอกว่าคสช.ไม่ใจอ่อนกับข้อเรียกร้องค่ะ
เพราะว่าการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นและที่ผ่านมาการออกมาตรา สี่สิบสี่ ก็มีการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดภาระผูกพันหรือว่ามีความยุ่งยากซึ่งมองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการยกเลิกร่างพรบคอมพิวเตอร์ที่ผ่านไปแล้วเพราะว่าเพิ่งจะผ่านการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชไปแล้วนั่นเองครับ
เดี๋ยวตามกันดูนะคะฝั่งหนึ่งก็ยืนยันว่าไม่ละเมิดสิทธิ์แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าดูข้อกฎหมายแล้วก็ละเมิดสิทธิ์ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเองก็ต้องรับหน้าที่เป็นแม่งานในการชี้แจงทำความเข้าใจตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการไปเนี่ยนะคะ
ครับ
มีกรณีเรื่องของไผ่ดาวดินค่ะหรือว่านายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาก่อนหน้านี้ถูกดำเนินคดีในสองข้อหาด้วยกันก็คือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นสถาบันนะคะแล้วก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยกรณีที่ไผ่ดาวดินเนี่ยไปแชร์บทความไม่เหมาะสมจากเว็บไซต์ บี บี ซี ไทยทีนี้เรื่องเนี่ยไปสู่ชั้นศาลแล้วศาลก็อนุญาตให้ไผ่ดาวดินเนี่ยประกันตัวออกมาได้แต่มันมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือในระหว่างที่ได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวออกมาปรากฏว่านอกจากไผ่จะไม่ลบข้อความที่เป็นคดีความก็คือเรื่องบทความของ บี บี ซี ไทยเนี่ยนะคะยังมีการไปโพสต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการพิมพ์ข้อความในเชิงเยาะเย้ยเจ้าพนักงานหลังจากที่ได้รับการประกันตัวด้วยแน่นอนว่าเรื่องนี้พนักงานสอบสวนโรงพักเมืองขอนแก่นก็เลยไปยื่นเรื่องต่อศาลอีกทีหนึ่งเพื่อให้ศาลเนี่ยเพิกถอนการประกันตัวของไผ่ดาวดินซึ่งเมื่อวานนี้ศาลก็พิจารณาเรื่องนี้นะคะเป็นการไต่สวนลับค่ะไม่ได้ให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปก็จะมีแต่เฉพาะพนักงานสอบสวนมีตัวผู้ต้องหาก็คือไผ่ดาวดินมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทนายความ หลังการไต่สวนที่สุดแล้วศาลมีคำสั่งเพิกถอนสัญญาประกันตัวไผ่ดาวดินค่ะ
ครับไผ่ดาวดินหรือว่านายจตุพัฒน์นะครับก็จะต้องถูกอนุญาตฝากขังผลัดที่หนึ่งเป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไป โดยทนายความก็ทำคำร้องเพื่อขออุทธรณ์คำสั่งถอนประกัน จนสุดท้ายบ่ายสองโมงสิบห้าเมื่อวานนี้ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายไผ่ดาวดินไปฝากขังที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น โดยไม่มีกลุ่มมวลชนมาชุมนุมแต่อย่างใดครับ
อ้าวถูกถอนประกันก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็จะต้องเข้าไปที่เรือนจำแต่ทนายความก็บอกว่าจะทำเรื่องขออุทธรณ์คำสั่งถอนประกันนี้ต่อไปนะคะ ประเด็นเศรษฐกิจกันสักเรื่องนึงค่ะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขามีการจัดอันดับธุรกิจทั้งดาวรุ่งและดาวร่วงไม่ใช่ของปีนี้นะของปีหน้าอ่าประจำปีหกสิบค่ะไปดูกันหน่อยดีไหมคะ
ปีหน้าครับ ได้ครับเมื่อวานนี้ทางด้านคุณธนวัฒน์ พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้า